สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ในเรื่องของการวาดภาพทัศนียภาพค่ะ ถ้านักเรียนมีหนังสือนะคะ ให้เปิดไปในหน้าที่ สามสิบสาม ค่ะ มาดูนะคะว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ในคลิปวิดีโอการสอนนี้ เราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง นะคะ การวาดภาพหุ่นนิ่ง สอง การวาดภาพทิวทัศน์ ซึ่งจะแยกเป็นทิวทัศน์ในเมืองและทิวทัศน์ในธรรมชาตินะคะ สาม การวาดทัศนียภาพหรือภาพ perspective นะคะ ก็จะแบ่งเป็นภาพบรรยากาศแล้วก็ทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นนะคะ การวาดภาพหุ่นนิ่งก็คือการวาดภาพตามแบบที่เรามองเห็น โดยการนำวัตถุสิ่งของที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ มาจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่สายตาผู้วาดนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจน ขั้นตอนการวาดภาพหุ่นนิ่งนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสี่ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นการร่างภาพ จะต้องร่างโครงสร้างใหญ่ๆก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ในขั้นตอนที่สอง สาม สี่ นะคะ นักเรียนก็ค่อยๆเขียนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดจนครบถ้วนนะคะ ทีนี้มาดูการวาดภาพทิวทัศน์นะคะ ก็คือการวาดภาพที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วการวาดภาพทิวทัศน์ในเมืองคืออะไรนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการวาดภาพสิ่งก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นตึก อาคาร บ้านเรือนนะคะ ซึ่งอาจจะมีธรรมชาติเข้าไปอยู่ในภาพนั้นด้วย อย่างเช่นมีต้นไม้ มีดอกไม้ มีพุ่มไม้นะคะ เพื่อที่ให้ภาพดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ไม่น่าเบื่อจนเกินไป การวาดภาพอาคารบ้านเรือนนะคะ ผู้วาดจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักของทัศนียภาพโดยรวมก่อนนะคะ ภาพถึงจะออกมาสมบูรณ์แล้วก็สวยงามที่สุด มาดูนะคะ ทิวทัศน์ในธรรมชาติว่าเป็นการวาดแบบไหน หลักของการวาดนะคะ ก็จะคล้ายกับการวาดทิวทัศน์ในเมือง ก็คือผู้วาดจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักของทัศนียภาพโดยรวมก่อนนะคะ ภาพถึงจะออกมาสวยงาม การวาดทิวทัศน์ในธรรมชาติเนี่ยจะเป็นการวาดที่ผู้วาดต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าบรรยายบรรยากาศของสถานที่นั้นๆนะคะ ที่ผู้วาดสัมผัสได้ออกมาเป็นภาพวาดนะคะ เช่นทิวทัศน์ทางทะเล ทิวทัศน์ทุ่งนานะคะ ป่าเขา ทุ่งหญ้า ดอกไม้ สวนดอกไม้นะคะ ทีนี้นะคะมาดูพระเอกของเรานะคะ ก็คือการวาดทัศนียภาพ หรือว่าการวาด perspective ที่มีบทบาทในการวาดภาพทิวทัศน์นะคะ การวาดทัศนียภาพก็คือการแสดงภาพสองมิติให้มองเห็นเป็นลักษณะสามมิตินะคะ ทำให้ภาพมีความลึก เกิดระยะใกล้ไกลในภาพ การวาดทัศนียภาพนั้นนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง วาดทัศนียภาพบรรยากาศ และ สอง เป็นทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นนะคะ มาดูทัศนียภาพบรรยากาศนะคะ ก็เกิดจากการใช้น้ำหนักอ่อนแก่ของสีนะคะ เพื่อให้เกิดระยะตื้นลึก เลียนแบบสิ่งที่เรามองเห็นในธรรมชาติ ก็คือสิ่งที่อยู่ใกล้ จะระบายสีเข้ม จะมีสีเข้ม จะมีรายละเอียดหรือว่าลายเส้นที่ชัดนะคะ แต่ส่วนที่อยู่ไกลออกไปนั้นนะคะ การให้สีหรือว่าระบายสีเนี่ยก็จะอ่อน รายละเอียดก็จะลดลงนะคะ อย่างภาพนี้ นักเรียนเห็นไหมคะ บ้านกับสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ ก็คือจะลงสีเข้ม รายละเอียดจะชัดเจน แต่ต้นไม้ที่อยู่หลังบ้านเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่น้อยลงนะคะ การให้สีก็จะอ่อนออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือการวาดทัศนียภาพแบบบรรยากาศ สองนะคะ ทัศนียภาพที่เกิดจากเส้น ซึ่งความแตกต่างของทัศนียภาพที่เกิดจากเส้น และทัศนียภาพบรรยากาศนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ที่ไฮไลท์สีแดงไว้นะคะ ทัศนียภาพที่เกิดจากเส้น จะใช้เส้นในการแสดงระยะใกล้ไกลนะคะ แต่ทัศนียภาพบรรยากาศนะคะ จะใช้น้ำหนักสีนะคะ อ่อนแก่ในการแสดงระยะใกล้ไกลนะคะอ่าทีนี้มาดูทัศนียภาพที่เกิดจากเส้น พอเราใช้เส้นแสดงระยะใกล้ไกลนะคะ ก็คือวัตถุที่อยู่ใกล้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า และวัตถุที่อยู่ไกลออกไปนะคะ ก็จะมีขนาดที่เล็กลงไปตามลำดับ อย่างเช่นในภาพที่สองนะคะ นักเรียนเห็นตรงเส้นถนนริมฟุตบาทตรงนี้ไหมคะ อ่าเส้นถนนนะคะ จะค่อยๆเลี้ยวเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ภาพนี้มีความลึกนะคะ มีความไกลออกไป หรือโคมไฟนะคะ ที่อยู่ระยะใกล้ก็จะมีความชัดนะคะ ใหญ่นะคะ แต่พอเป็นระยะไกลนะคะ โคมไฟแต่ละดวงก็จะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เกิดความลึก แล้วก็รู้สึกเลยว่าโคมไฟนะคะ ก็ไกลสุดลูกหูลูกตานะคะ อันนี้คือใช้เส้นในการแสดงระยะใกล้ไกลนะคะ ความตื้นลึกนะคะของภาพ ส่วนภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพห้องนอน อย่างเช่นกระเบื้องห้องนอนนะคะ ก็จะเรียวเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ ปลายเตียง ปลายเตียงก็จะใหญ่นะคะ เพราะว่าสายตาเราที่มองเห็นจะมองเห็นปลายเตียงก่อนหัวเตียงนะคะ แล้วภาพของหัวเตียงก็ค่อยๆเรียวเล็กลงไปนะคะ ก็จะทำให้ภาพนี้นะคะ มีเกิดความมีระยะใกล้ไกลนะคะ ดูเห็นความตื้นลึกของภาพนะคะ มาดูภาระงานของเราวันนี้นะคะ เป็นแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ห้า คะแนน วิธีการส่งงานนะคะ ก็เหมือนเดิมให้นักเรียนเขียนในกระดาษนะคะ ทั้ง ห้า ข้อพร้อมกับคำตอบ แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปในไลน์ส่วนตัวนะคะ ข้อที่หนึ่ง ขั้นตอนแรกของการวาดภาพหุ่นนิ่งคืออะไรนะคะ อธิบายไปแล้วเมื่อช่วงต้นคลิปนะคะ ข้อที่สองถ้านักเรียนต้องการวาดทิวทัศน์ในเมือง เน้นนะคะ ทิวทัศน์ในเมืองนะคะ เมืองชัยภูมิของเรานี่แหละ นักเรียนจะเลือกวาดภาพอะไรนะคะ สาม การวาดภาพทิวทัศน์ในธรรมชาติหมายถึงอะไรนะคะ ก็อธิบายมา สี่ ทัศนียภาพใกล้กับทัศนียภาพไกลนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร ห้า นะคะ ให้นักเรียนอธิบายความแตกต่างของการวาดภาพ ทัศนียภาพบรรยากาศ กับทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร สำหรับการเรียนการสอนนะคะ เรื่องการวาดภาพทัศนียภาพก็เสร็จสิ้นลงแล้ว นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือ หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ส่งงานให้ทยอยส่งนะคะ ติดตามงานเก่าด้วย สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ